หลวงพ่อเจ้าขา
อุ๊ย พี่เอี๋ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เหงาไหมคะกินข้าวคนเดียว
อ้าว
เหงาไหม
ก็นั่งกินข้าวคนเดียวไงจะเห็นกินสองคนหรือไงก็นั่งอยู่คนเดียว
เหงา ค่ะ
เออ
โอ้ว่าแต่พักนี้ไปทำอะไรมาหน้าหมองๆนะ
หน้ากูก็เป็นอย่างนี้แหละจะให้เป็นแบบไหน
หยอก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 ค่ะหยอก
เออ
เออแต่ดูไปดูมาก็หล่อนะเนี่ย
ฮะ
อืมหล่อหล่อ ออร่าจับเล
ป๊าด
ย
ตั้งแต่พี่อยู่มานี่ไม่เคยมีใครชมพี่ ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
จริงดิ
ใช่
ทำไมเขาไม่พูดเรื่องจริงเนาะ
อืม
อืม
แต่ก่อนเขามีแต่แบบหน้าตามึงหาอะไรเหมือนครุฑหลักกิโลอะไรประมาณเนี้ย
จริงดิ
เออ
โอ้โหเขาโกหกนะ
คนนี้คุ้นๆว่ะน้องอะไรวะ
อย่าไปเชื่อ น้องอะไรพี่จำหนูได้ไหมจำหนูได้ไหม
น้องส้มไหมเนี่ย
ไม่ใช่
น้องอะไรวะ
น้องอะไร
น้องเปิ้ล
บอแมน
น้องอะไรวะ น้องเขียว
ไม่ใช่
อ๋อรู้แล้ว
น้องอะไร
น้องนั่งก่อน
เออหนูก็ยืนเมื่อยอยู่ตั้งนาน
เออ
น่าจะเรียกหนูนั่งตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเอิญกันนั่งตั้งแต่โดนกระจกไปแล้วซุ้มปึก
นี่มาทำอะไรเนี่ย
มาอุดรมากับเฮีย
มาอุดร มากับเฮีย
ใช่
ป๊าดมาทำอะไรเนี่ย จะกินข้าวเลย
ฟังเพลง
ร้องเพลง
ใช่
หน้าตาอย่างนี้ร้องเพลงได้เหรอ
ได้อยู่พอได้พอได้ลองพอได้
โอ้ถ้าร้องดีอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปอยู่ค่ายพี่เลย
อยากฟัง จริงดิ
เออพี่มีค่ายด้วย
ดีใจดีใจฟังเลยไหมฟังเลยไหม
ฟังเลยร้องให้พี่ฟังนะ
อย่าลืมนะ
ใช่
ถ้าลองดีพาหนูไปอยู่ค่ายเลยนะ
ได้ จัดไป
ได้
ไม่ต้องอยู่หรอกค่ายแถวๆนี้ไม่ต้องอยู่ลอง
น้องขอไมค์ให้พี่หน่อย
น้อง
ไปแม่เอาไม่ไปให้เขาได้ไหม
อ๋ออันนั้นน้องใช่ไหม เออ
น้องหันหน้ามาหากูนี่แม่
อันนี้อะไร
ฟังเลยนะ
ฟังเลย
ฟังเลยฟังเลย
ต้องเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นรถไปที่เลยเหรอ
ตั้งใจฟัง ฟังอยู่มองนี่แหละ
อ๋อฟังอยู่ที่นี่อ๋อ คือฟังบทเพลงได้เลยอะไรประมาณนี้อ๋อนึกว่าแต่
ใช่ใช่
ต้องพี่ต้องไปฟังอยู่เลย
ใช้ไม้ให้หนูหน่อย
เช็ค
เอ้ย แค่เสียงก็พอแล้ว
หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน
โอ้ ป๊าด
ได้ไหม
ได้อ่ะ
ได้ใช่ไหม
ใช่
พาหนูไปอยู่ค่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ไปอยู่ค่ายพี่เลย
จริงไหม
ใช่
สัญญานะ
จริง
ไม่ตั๋วกันนะ
ไม่ตั๋ว
อุ้ยมีที่อยู่แล้ว
ใช่
เฮียหนูไปแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปอยู่ค่าย
พี่เขาจะพาหนูไปอยู่ค่าย
อ๋อไปอยู่ค่าย
ใช่
ไม่หนูถามเขายังว่าค่ายอะไร ค่ายอะไรที่เขาจะพาไปอยู่
ก็ค่ายรถพ่วงไง
เออไปรวดมึงจะกลับมานะ
ไป เออไปอยู่ค่ายรถพ่วง
ไปอยู่ค่ายรถพ่วง
เดี๋ยว
ว้าเอามันไปเลย
ไป
เออเอามันไปอยู่ค่ายรถพ่วงเลย
ไปเลย
เออนะไปร้องเพลงไปร้องเพลงให้ซุ้มลูกน้องมึงฟังเด้อรถพ่วงกันนะ เออไปเลย ว้ายไอ้ขวบไอ้ปึกกับปึกร้องเพลงให้ผู้ใดฟังบ่ร้องไปร้องเกี่ยวฟัง ว่าอยู่ค่ายรถพ่วงมึงน่ะเออดี